ปองด้วยนี่ไงตอนแรกเชียร์6006ใช่ไหมอันนี้เชียร์3936แล้ว นี่มันอยู่ในเลขของงวดที่71ด้วยเพราะเราหมุนปิงปองได้เลยคะ71 17กับ71771เนาะอ่ะคราวนี้ไปดูในกระดาษที่เราสรุปกันว่าทอฝันชอบเลขอะไรบ้างโอเคค่ะ
เอาละครับ สรุปให้นะครับตามนี้นะครับผมมา
นี่
นะครับเพจเพชรกล้าชันโชคนะครับ
สังเกตดู
แนวทางวันที่16กุมภาพันธ์2569นะครับเลขแรกครับ 0609นะค่รับ6393
มีเลข 3 ตัวด้วยนะ ใช
6494 07 6797และ17นะครับ
17ก็เป็นเลขปิงปองออกไม่ได้อยู่แล้ว
ส่วน เลขความฝันนะครับก็คือ106 109 163 193และ736 739นะครับ
มันมาจากเลขที่เหรียญของพระนารายณ์ที่ชี้แล้วรวมกันได้163เยนไงส่วน736
อืม
739ไม่ใช่เลขความฝันมันเป็นเลขของปิงปอง มันเป็นเลขปิงปอง3ลูกที่หมุนออกมาได้
อืม
นะคะตรงนี้มันก็เลยตรงกันพอดี
อืม
นะคะสังเกตดูไม่มีเลขอะไรไม่มี03ไม่มี03ไม่มี03นะเพราะเรามารวมกับทิ้งดิ่งแล้วไงเอามารวมกับทิ้งดิ่งแล้วนะคะมารวมกับทิ้งดิ่งแล้วมันก็กลายเป็นเลขนี้นะคะ
ครับ อ่า
ทอฝันก็เลยไม่เขียนเลขอะไรคะไม่เขียนเลข03อีกเพราะว่าเลขมันจะเยอะเพราะว่าทอฝันเชื่อว่าเอาเลข3มาปนกับเลข6เลข9เลข7แล้วอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ ครับผม
ประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าใครชอบก็ซื้อไปนะถ้าใครชอบก็ซื้อไปนะครับผม
ใช่ใช่ เอาขึ้นมาถามพี่เดชชอบเลขอะไร
อ่า
คราวนี้พี่เดชชอบเลขอะไร
อื ม
พอเมื่อกี้พอทอฝันบอกว่าเลขเหรียญญี่ปุ่นนะที่เป็นในความฝันมันเป็นแบบอย่างเงี้ยพี่เด
อืมอืมอืม
แต่ว่าเห็นว่าทำไม ตรงมือพระนารายณ์ตอนแรกดูเป็นจักรทำไมกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมหมุนไปหมุนมามันกลายเป็นเหรียญรูปดอกไม้แล้วก็เลยเหรียญรูปดอกไม้แล้วก็มีนี่หว่าคือเหรียญญี่ปุ่นไงแล้วก็ไปดูปรากฏรวมตังค์กันได้163เยน
อ่า อืม อืม
เนี่ยก็เลยเขียนตำแหน่งที่2เลย63กับ93แล้วมันเป็นเลขเทวาลัยด้วย
อ่า
36บ้านเลขบ้านเราอะ
อืม อ่า โอเคนะ เลขที่ชอบนะครับเลขที่ชอบนะครับก็คือ0609นะครับเพราะว่า นะ60เนี่ย
อายุใครวะ
อายุ ท่านนายกอนุทิน
อ๋อไม่น่ารู้คุ้น
อ่าแล้วท่านเกิด 2509
60 นี่โอ้มี
อ่า
ถือ
แล้วท่านเกิด2509ก็เอ๊ะ
เนี่ย60แล้วก็09เฮ้ยมันกระดกอายุ60 เกิดปี 09อายุ60เกิดปี09 โอ้เป๊ะเลยอ่ะ
เออ อ่า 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 ก็เลยเอ๊ะแน่ ช่วงนี้กระแสท่านมาก็เลยเอ๊ะหรือจะออกอายุท่านหรือออกปีเกิดท่านอันนี้ก็เลยชอบจะไปซื้อลอตเตอรี่นะครับอีกเลขหนึ่งที่ชอบก็คือ63นะครับ6393นะครับก็ตามอยู่บ่อยครั้งนะครับก็ครั้งนี้น่าจะมาน่ะก็จะไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ใช่เพราะมันทิ้งดิ่งลงมาน่ะ
อืม
มันทิ้งดิ่งลงมาเป็น736 739ได้
ส่วนเลขอื่นก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้สักสองใบ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
แต่อย่าลืมนะเลข3ตัวเนี่ยนานๆจะใบ้ทีแล้วไม่ค่อยเข้า
ครับผม
นะแต่งวดนี้มันจะว่าเข้าเพราะว่าพระนารายณ์มาชี้ในความฝันเห็นเป็นผู้ชายแล้วเดินไปดูมีเหรียญญี่ปุ่นเหรียญรูปดอกเหรียญรูปดอกไม้กองอยู่หน้ารูปพระนารายณ์จริงๆตกใจเลยเพราะเรานอนอยู่หน้ารูปท่านไง
อืม อืม อืม
นะคะก็ส่วนทอฝันชอบนะทอฝันชอบแถวบนหมดเลย
อืม
06 09 6 6393แล้วก็ 6494ชอบหมดเลยนอกนั้นเฉยๆ
อืม ครับ
1771ชอบทอฝันว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่แน่เพราะบางทีเนี่ยเราไปแผงเยอะแผงแย่สุดท้ายออก1771เหมือนเดิม ออก 1771เหมือนเดิมแต่ทอฝันชอบ06
ครับ
09กับ6393เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีทั้งสองงวดเลยนี่ไงทุกคนค่ะ งวดที่17ที่ละมุนปิงปองได้ก็มี06แล้วก็งวดที่71ก็มี07ด้วยนะเห็นนะแล้วก็มี36เห็นไหมคะแล้วที่สำคัญนะงวดที่17ดูปิงปองที่มันหมุนได้งวดที่17สีพี่เดนนี่
อ่า
มี067เห็นไหม067อ่ะ
อ่า
O67 อ่ะเห็นป่ะ
อืม
มันก็มี67ด้วยทอฝันก็เลยชอบมันเลยเนี่ยที่ดาวไว้เนี่ยคือชอบเห็นไหมคะดาว67
อืม
97 06 64 63นะดาวไว้หมดเลยเนี่ย
อืม
ก็เลยชอบแต่จริงๆถ้าจะมีทุนน้อยจริงๆก็จะซื้อแค่3วงกลมข้างบน
อ่า นะครับก็
นะคะ
เนาะเราก็ไม่รู้ว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรนะครับแต่เราก็ให้เป็นแนวทางแล้วก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะโชคดีในงวดนี้นะครับ
ใช่ ใช่ เราเป็นเพียงแนวทางแต่ว่าเลขทั้งหมดที่เราฝันเขียนนะเขียนเยอะขนาดนี้ถ้ามาบนล่างได้ยิ่งดี2ตัวแตก3ตัวแตกได้ยิ่งดีแต่ถ้ามันไม่ใช่ตามเนี้ยก็ต้องกลับขออภัยด้วยเพราะว่าหลุดมา2งวดแล้วงวดนี้หวังใจว่าน้องเพชรกล้ากับเทวดาที่ทอฝันบูชาอยู่เนี่ยจะเมตตาสงสารทอฝันก็ไปเรียนและลูกเพจ
อืม อ่า อ่า อืม ครับผม
นะหวังว่าทำให้ทอฝันจะเขียนเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ถ้าเกิดไม่เข้าแล้วเป็นเลขที่คุณวิเคราะห์เองคุณก็ไปวิเคราะห์เองตามนี้
ครับผม
คุณก็ไปจับคู่เองนี่
นะ ตามนี้นะ
ไปดู capture ไปแล้วไปจับคู่เองว่ามันตีความได้อะไรเพราะว่ามันตีความได้หลากหลายเห็นไหมคะมันตีความได้หลากหลายคุณจะไปตีความเอาเองก็ได้นะไปจับคู่ไปทิ้งดิ่งอาจจะไปซื้อ0000หรือ739 736อะไรก็แล้วแต่136 139ตามที่ทอฝันบอกหรือจะไปรวมเหรียญออกมาเป็น163 เยน193 เยนที่พระนารายณ์มาชี้บอกทอฝันก็ได้อย่าลืมนะว่าพระนารายณ์เนี่ยแม่นมากมาชี้โทรศัพท์ก็เบอร์โทรศัพท์92992งวดนี้ก็มาชี้เหรียญอีกอาจจะออกเลขรวมเหรียญหรือเปล่ารวมเงินหรือเปล่าหรืออาจจะออกแค่6006เพราะมีเหรียญ10 เยน6เหรียญเนาะเหรียญ10 เยน6เหรียญก็เขาอาจจะตีความแค่10 เยน6เหรียญก็เป็น106หรือเปล่า16ไง10กับ6ไงคะ10 เยน6เหรียญหรือไม่ก็เอา100มาหรือเปล่าคือมันตีความได้หลากหลายอะหรือรวมทั้งหมดเป็น163 เยนหรือเปล่าคุณไปตีความเอาเองนะหรือไม่ก็ตรงๆเลยที่เกียจตีความงบน้อยก็ซื้อ1771 1177แล้วแต่ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่โชคใครโชคมัน ทอฝันกับพี่เดย์และน้องเพชรกล้าทำเต็มที่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆนะคะ รวยยกเพชรไปเลยนะคะ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ รวยๆค่ะ ปิดที่หน้าน้องไปเลย รวยรวยรวย มันมันมันบนล่าง แคปไปเลยค่ะทุกคน